สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับกับคลิปแนะนำ deck นะครับ deck ที่ผมจะแนะนำวันนี้ครับก็คือ คิวเรม VMAX นะครับผมก็เป็นตัว VMAX ใหม่นะครับที่เพิ่งมาเร็วๆนี้เลยนะฮะแล้วก็มีความค่อนข้างเก่งเลยนะฮะทั้งความสามารถและท่าโจมตี นะครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ด list กันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมี คิวเรม VMAX นะครับสามใบ คิวเรม V สามใบ พันเกียร์ดั้งเดิม VSTAR สองใบ พันเกียร์ดั้งเดิม V สองใบ เอ็มเพล V หนึ่งใบ เนโอแลนด์ V หนึ่งใบ ยาเรยูตันสองใบ เรเดนเกโคกะหนึ่งใบ มานาฟี่หนึ่งใบนะครับ พลังงานจะเป็นพลังงานพื้นฐานน้ำนะครับสิบใบ แล้วก็ Energy Wash สองใบนะครับ ไอเทมจะมี ไฮเปอร์บอล สามใบ ควิกบอล สามใบ เฮฟวี่บอลแห่งฮิซุยหนึ่งใบ บัตรแบทเทิล VIP สามใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนสามใบ ถังเต็มเปี่ยมสี่ใบ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่สองใบ เทคนิคคอร์ดสองใบนะครับ ซัพพอร์ตจะมีแมรี่สองใบ คำสั่งของบอสสองใบ เมลอนสามใบ ไคสามใบ แล้วก็โมมิหนึ่งใบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูการเล่น deck นี้กันครับผม เริ่มต้นกันที่โปเกมอนหลักของเรานะครับ คิวเรม VMAX นะครับผม ความสามารถครับใช้ได้หนึ่งครั้งในทางฝั่งเรานะครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบน deck ของเรานะครับ ที่นั่นทิ้งการ์ดนะครับ ถ้าการ์ดนั้นเป็นจี้น้ำนะครับ สามารถเอามาติดโปเกมอนเราตามชอบนะครับ อันนี้นะฮะเราเอามา combo กับตัวลิงยาเรรูตันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีของเขาก่อนนะครับ ใช้สามจี้น้ำนะครับผมตีหนึ่งร้อยยี่สิบบวกนะครับ ทิ้งการ์ดพลังงานน้ำที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้นะครับ ตามจำนวนที่ชอบนะครับผม ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้ว damage จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่ทิ้งอันนั้นน่ะคูณห้าสิบ ก็เขาจะมี damage ที่พื้นฐานก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เราสามารถเติม damage เพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ตามตามที่เราทิ้งจี้น้ำนะครับ ก็สมมติว่าเรา ทิ้งสักเท่าไหร่ดี ถ้าโจมตีเขาเนี่ยเขาใช้สามจี้น้ำใช่ไหมสมมติเราจะทิ้งทั้งหมดเลยนะครับสามจี้นะฮะ damage ก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะรวมเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ damage ซึ่ง damage นั้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะทิ้งกี่ใบไม่ทิ้งก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่เราเราชอบเลยนะครับผมโอเคนี่คือตัวหลักของเรานะครับ คิวเรม VMAX นะครับ ใบที่สองนะครับเป็น คิวเรมอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น คิวเรม V นะครับทำไมผมถึงเอามาพูดนะครับผม เพราะว่าเขามีท่าแรกนะครับผมใช้หนึ่งจี้น้ำนะครับ เลือกการ์ดพลังงานน้ำจากบนมือฝั่งเรานะครับ ตามชอบติดที่โปเกมอน ของเราตามชอบนะครับ ก็เราเอามาใช้ในกรณีที่เราแบบได้เริ่ม turn แรกที่เป็นผู้เล่นที่หลังนะครับ แล้วเราสามารถติดจี้น้ำที่ไปที่ คิวเรม V ได้ แล้วก็แบบบนมือเรามีจี้น้ำเยอะมากๆนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะเรามีถังเต็มเปี่ยมนะสี่ใบนะครับ โอกาสที่จะขึ้นมือแล้วเราก็แบบ search จี้น้ำสองใบขึ้นมาแบบสี่ใบหกใบอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ เราสามารถใช้ท่าโจมตี คิวเรม V ท่าแรกเนี่ย เอาหกใบนั้นนะติดโปเกมอนเราได้ตามชอบเลยเพื่อ set board ใน turn แรก นะครับผม ตัวใบที่สามนะครับพันเกียร์ดั้งเดิม V-Star นะครับตัวนี้ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเพราะว่าด้วยความเก่งและความโหดของเขานะฮะถ้าโจมตีนะครับใช้สองจี้น้ำนะครับตีหกสิบบวกนะครับ damage จะเพิ่มตามจำนวนโปเกมอนบน bench ทั้งสองฝั่งนะครับคูณยี่สิบแล้วก็พลัง V-Star ของเขานะครับเป็นความสามารถนะครับ ใช้ได้ใน turn ฝั่งเรานะครับเลือกการ์ดพลังงานน้ำได้สูงสุดสามใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝั่งเรานะครับติดที่โปเกมอนน้ำตามชอบนะครับพลัง V-Star ของพันเกียร์เนี่ยสามารถเอามา combo กับท่าโจมตีคิวเรม VMAX ได้นะครับเพราะว่าท่าโจมตีคิวเรม VMAX เนี่ยเมื่อตีแล้วเนี่ยเราอยากจะเพิ่ม damage เนี่ยก็คือต้องทิ้งจี้น้ำจากเขาใช่ไหม turn ถัดไปเราก็สามารถใช้พันเกียร์ดั้งเดิมนะกดท่า V-Star เอาสามใบที่ทิ้งไปก่อนหน้านี้ turn ที่แล้วอ่ะติดกลับมาแล้วก็เพิ่มบนมือเราอีกหนึ่งก็เป็นสี่ใบละก็สามารถเพิ่ม damage ได้อีกสองร้อยอะไรประมาณนี้เอามา combo กันได้นะครับผมหรือจะติดให้ตัวอื่นก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่า คิวเรม VMAX เนี่ยก็สามารถใช้ความสามารถของเขาเนี่ยในการเติมจี้ได้เองด้วยนะครับครับผมเราไปดูโปเกมอนอีกเอ่อเรียกว่า support แล้วก็โจมตีรองนะครับผม เริ่มกันที่ เอ็ม เพจ V นะครับความสามารถนะครับตราบใดที่โปเกมอนนี้นะครับอยู่ตำแหน่งต่อสู้นะครับความสามารถของโปเกมอนพื้นฐานบนกระดานฝ่ายตรงข้ามนะครับยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎทั้งหมดจะหายไปนะฮะ เอ็ม เพจ V เนี่ยกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยโปเกมอนตัวเล็กที่เป็นแบบพื้นฐานน่ะที่ไม่ใช่โปเกมอน V เนี่ย มีตัวเก่งๆเยอะมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นมินแทงหรือความสามารถ เลจิกิกัสนะครับหรือว่าอ่าโซล็อกอะไรประมาณนั้นนะครับผม เอ็ม เพจ V เนี่ยสามารถเคาน์เตอร์ตัวพวกนั้นได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงท่าโจมตีกันบ้างนะครับใช้หนึ่งจี้น้ำสองจี้ใสนะครับตีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเมื่อตีแล้วเนี่ยเลือกการ์ดพลังงานที่ติดกับโปเกมอนนี้นะครับหนึ่งลูกย้ายไปที่โปเกมอนบนบน bench เรานะครับผมก็ ก็ตามนั้นนะฮะท่าโจมตีไม่ค่อยไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับผมเราเอามาใช้ความสามารถของเขา ตัวที่สองนะครับยาเรยูตันนะครับความสามารถนะครับใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝั่งเรานะครับเลือกการ์ดบนมือเราหนึ่งใบนะครับสลับกับการ์ดบนสุดของ deck นะครับอันนี้เอามาใช้ combo กับ คิวเรม VMAX นั่นเองนะครับสำหรับยาเรยูตันนะครับก็คือแบบว่าเราเอาจี้น้ำของเราบนมือเนี่ยวางไว้ที่ top top deck นะบอกสลับกันแล้วใช่ไหมแล้วก็กดความสามารถของ คิวเรม VMAX นะครับก็ ทิ้งหนึ่งใบบนใช่ไหมซึ่งเราอยู่แล้วเป็นรู้อยู่แล้วว่าเป็นจี้น้ำนะก็ทิ้งไปเอ้ยเป็นจี้น้ำนี่แล้วก็เอามาติดได้ตามใจชอบเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัว combo กับคิวเรมนั่นเองนะครับสำหรับละยาเรยูตันนะฮะตัวที่สามนะครับเรเดียนเกโคงะนะฮะความสามารถนะครับใน turn ฝั่งเรานะครับทิ้งการ์ดพลังงานหนึ่งใบจากบนมือนะครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วก็จั่วสองนั่นเองนะฮะอันนี้ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปอย่างดีนะครับสำหรับเรเดียนเกโคกะ ก็เอาไว้เติมมือนะครับผมแล้วก็ถ้าโจมตีเขานะครับใช้สองจี้น้ำหนึ่งจี้ใสนะครับทิ้งพลังงานที่ติดกับโปเกมอนนี้สองลูกนะครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วก็ทำ damage โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามสองตัวตัวละเก้าสิบนะครับผมเอาไว้โจมตีตัวเล็กนะฮะ อันนี้ก็เป็นโปเกมอน ตัวตัวรองนะครับ damage รองหรือว่าจะเป็นตัว support ก็ได้นะ นะเดี๋ยวไปดู set item กับจี้อันนิดนึงนะครับผม อ่าก็เป็นถังเต็มเปี่ยมนะครับผมเลือกการ์ดพลังงานน้ำนะครับได้สูงสุดสองใบจาก deck ขึ้นมือนั่นเองนะฮะก็ไม่มีอะไรนะเอาไว้ อ่าเอามาใช้ search จี้นะฮะเพราะว่าจี้น้ำของ deck นี้นะครับสำคัญนะครับผมการที่เอาขึ้นมือนะไม่เสียหายแล้วก็จี้นะครับผม Energy Watch นะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่เพราะว่า ตอนแรกๆไม่ไม่ค่อยมีบทบาทแล้วก็ไม่ค่อยแบบใส่กันนะครับแต่ว่าในตอนนี้ใส่เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าการมาของกิราติน่า V-Star นะครับกับท่า V-Star ของเขาที่สั่งตายนะครับผมมันคือเอฟเฟกต์ท่าโจมตีนะครับซึ่ง Energy Watch เนี่ยถ้าเราติดไปที่โปเกมอนเราแล้วเนี่ยเขาจะไม่รับเอฟเฟกต์ของท่าต่อของท่าต่อสู้นะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถกัน V-Star ของกิราติน่า V-Star ได้นะครับก็เป็นเหตุทำให้ Energy Watch นะครับกลับมานะครับในช่วงนี้นะฮะ โอเคนี่คือทั้งหมดของ Deck คิวเรมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันครับผมว่าเอาไปเล่นแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับผม
มาดู gameplay กันครับผม ฝ่ายตรงข้ามเป็นวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็คิวเลมนะครับเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ใช้บัตร Battle VIP นะครับผม เอาโปเกมอนพื้นฐานนะครับ สองตัวจาก deck มาวางที่ bench ได้นะครับ ก็เอาเรเดียนเกโคงะนะครับ กับยาเรยูตันนะครับมาวาง แล้วก็ใช้ถังเต็มเปี่ยมนะครับ search จี้น้ำสองใบจาก deck ขึ้นมือนะครับ ใช้ความสามารถเรเดียนเกโคงะนะครับ ทิ้งจี้นะครับ จั่วสอง ติดจี้น้ำไปที่คิวเลม V ครับ แล้วก็ใช้ความสามารถยาเรยูตันนะฮะ สลับการ์ดบนมือเรากับ top deck หนึ่งใบนะครับ แล้วก็จบ turn นะครับ มาฝั่งของวูลาโอสนะครับ วางวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่อง V นะครับที่ bench ติดจี้จู่โจมต่อเนื่องไปที่วูลาโอสนะครับ แล้วก็ผ่าน turn นะครับผมหมายไม่ได้ใช้ support ด้วยนะ ฝั่งของคิวเลมนะครับ แปลงร่างพันเกียร์ V Star นะครับ วางมานาฟี่นะครับที่ bench กันไว้เลยนะฮะ แล้วก็ใช้ถังเต็มเปี่ยมนะครับผม search จี้น้ำสองใบจาก deck ขึ้นมือ ใช้ไฮเปอร์บอลครับ เอาคิวเลม VMAX นะครับ ขึ้นมาแปลงร่าง ใช้ถังเต็มเปี่ยมอีกใบหนึ่งนะฮะ search จี้น้ำสองใบขึ้นมือครับ ใช้ความสามารถเรเดนเกโคกะนะฮะ ทิ้งจี้จั่วสองครับ แล้วก็ใช้ความสามารถยาเรยูตันนะฮะ สลับการ์ดบนมือกับ top deck นะครับ แล้วก็ความสามารถของคิวเลม VMAX นะครับ ทิ้ง top deck หนึ่งใบ ถ้าเป็นจี้ก็เอามาติดตามชอบได้นะฮะ แน่นอนว่าเป็นจี้น้ำอยู่แล้ว ติดจี้น้ำจากมือนะฮะ ไปที่คิวเลม VMAX แล้วก็โจมตีนะครับ โดยไม่ถอดจี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage take ไพ่ไปหนึ่ง มาฝั่งของวูลโอสนะฮะ วางเมซอนนะครับ แล้วก็ retreat วูลโอสลงมานะฮะ ติดจี้มืดไปที่เมซอนนะครับ แล้วก็ใช้ท่าเรียกเรื่อยๆนะฮะ เอาโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องนะครับที่เป็นพื้นฐานจาก deck วางที่ bench ได้สามตัวนะครับมากสุด ก็เอาท็อปโอเมซอนแล้วก็วอลโอสวีอีกตัวหนึ่งครับมาวางที่ bench แล้วจบ turn มาฝั่งของคิวเลมนะครับใช้ควิกบอล เอาเนโอแลนด์ V นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้ความสามารถเนโอแลนด์ V นะครับ search support หนึ่งใบนะฮะเอาคำสั่งบอสนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้คำสั่งบอสนะเอาวอลโอส V ขึ้นมานะครับหนึ่งตัว ใช้ความสามารถยาเรยูตันนะครับสลับ top deck กับมือนะฮะ แล้วก็โจมตีนะครับถอดจี้สองอันนะฮะก็สองร้อยยี่สิบ damage knock out ไปนะครับ take prize ไปสอง มาฝั่งของวอลโอสนะครับแปลงร่างวอลโอส vmax นะฮะ ใช้เครื่องของวิวัฒนาการนะครับเอาออกตันนะครับขึ้นมาแปลงร่าง ใช้ความสามารถออกตันนะครับ search การ์ดจู่โจมต่อเนื่องอะไรก็ได้นะครับหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือเอาจี้จู่โจมต่อเนื่องขึ้นมานะครับ ติดจี้ไปที่วอลโอส vmax นะฮะ แปลงร่างจิมิเลียนนะฮะ search trainer หนึ่งใบ เอาจากข่ายจับคืนนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้เลยนะฮะยกจิมิเลียนขึ้นมือนะครับเอาวูลโอสขึ้นไปแทนนะฮะ วางเมซอนนะครับแล้วก็แปลงร่างจิมิเลียนนะครับอีกครั้งหนึ่งจั่วเอ้ยไม่ใช่ search trainer หนึ่งใบนะครับเอางานวิจัยศาสตราจารย์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เลยนะครับทิ้งหมดมือจั่วใหม่เจ็ดใบ วางเมซอนนะครับอีกหนึ่งตัวที่ bench แล้วก็โจมตีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ damage นะครับ มาฝั่งของคิวเลมนะครับ ใช้ไฮเปอร์บอลครับ เอายาเรยูตันนะครับขึ้นมา เหมือนจะรีด deck นะ ใช้ไคนะฮะ search โปเกมอนน้ำหนึ่งตัวแล้วก็ item หนึ่งใบนะครับขึ้นมาได้นะครับเอาพันเกียว V นะครับกับถังเต็มเปี่ยมนะครับ ใช้ถังเต็มเปี่ยมนะครับผม search จี้น้ำสองใบจาก deck ขึ้นมา ติดจี้น้ำจากมือไปที่คิวเลม vmax นะฮะใช้ความสามารถยาเรยูตันนะครับสลับ top deck กับมือเรานะฮะ ติดเข็มขัดความแน่วแน่นะครับไปที่คิวเลม vmax แล้วก็ใช้ความสามารถคิวเลม vmax นะครับ ได้จี้น้ำมาติดด้วยนะแล้วก็กด VSTAR ของพันเกียร์ VSTAR นะครับเอาจี้น้ำจากหลุมสามใบนะครับมาติดลงมาน้ำตามชอบนะครับก็ติดไปที่คิวเลม vmax หมดเลยนะ น่าจะปิดฉากแล้วนะฮะ แล้วก็โจมตีถอดจี้ตามชอบครับถอดหมดเลยนะครับผมน็อกเอาท์ได้แน่ๆนะครับ take prize ทั้งหมดไปนะฮะแล้วก็เป็นฝั่งของคิวเลมนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ สำหรับ deck คิวเรมนะครับก็ผมว่าก็ดูเป็นคู่หูคู่ใหม่นะครับของพันเกียร์ V-Star นะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะพันเกียร์ยังไงก็ต้องมากับอินเทเลียนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเซตอินเทเลียนเนี่ยมีการตก type ไปนะฮะคิวเรม V-Star อาจจะเป็นคู่หูคู่ใหม่นะครับของพันเกียร์ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันก็มีความลิงก์กันอยู่นะครับในการความสามารถของคิวเรม V-Star เองก็ตามหรือถ้า V-Star ของพันเกียร์ด้วยนะฮะก็เลยมีความแบบเอิ่มเข้ากันได้แล้วคิวเรม V-Star นะครับ damage ที่เขาทำได้เนี่ยก็ตามใจเราเลยนะว่าแบบจะได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่จำกัดด้วยนะครับจะถอดจี้น้ำกี่ใบก็ได้นะมันทำให้ damage เนี่ยค่อนข้างไม่จำกัดเรียกได้ว่าจัดการตัวใหญ่ฝ่ายตรงข้ามได้ไม่ยากเลยนะคู่โปเกมอนในตำนานคู่นี้นะเป็นที่น่าจับตามองในอนาคตว่า deck นี้จะไปได้ไกลสักแค่ไหนเพราะว่าในรอบตัวเนี่ยหลายๆ deck เนี่ยเก่งกันมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าแต่ละ deck เนี่ยจะมีที่ยืนกันมากแค่ไหนนะคิวเรมจะสามารถยืนอยู่ตรง top ตรง top tier ได้หรือเปล่า นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูผลงานกันละกันนะฮะโอเคท้ายคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ